สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ สิบเจ็ด นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ เรายังอยู่ที่ สนาม โรงเรียนนานาชาติคริสเตียนกรุงเทพพัฒนาการนะครับ เราได้ทำการทาสีนะครับ รอบแรกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากทาเสร็จ เราก็ มาทำการโป๊นะครับ ในจุดที่ โป๊ไปแล้วครั้งแรกแล้วก็ยังเห็นรอย ที่ไม่สวยนะครับ รอยพื้น ทาสีรอบแรกมักจะเห็นนะครับ นะครับ โป๊เก็บงานนะครับ โป๊เดี๋ยวก็ทาสีรอบสองเก็บอีกรอบหนึ่ง พื้นหลุดล่อนนะครับ เป็นพื้นยางนะครับ สนามบาสเกตบอลแล้วเดี๋ยวเราต้องตีเส้นสนามวอลเลย์บอลอีกสนามหนึ่งใน รอยจอยนะครับ ถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นรอยจอยใหญ่น่าเกลียดนะครับ ตอนนี้ ทางเราเก็บงานนี่ครับ อันไหนที่เก็บจอยไม่เนียนไม่ดี เราก็ใช้ พี ยู แต่งเพิ่มเข้าไปครับ นี่นะครับสนาม คาดว่า วันนี้ทำเสร็จคงทิ้งไว้สักวันหนึ่งครับ คงให้ สีเซ็ตตัวดีแล้วก็ ประมาณสักวันอังคารนะครับ เดี๋ยวทางเราจะเข้ามา ทาสีรอบสองแล้วก็ตีเส้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ งานพื้น ทาสีซ่อมแซมปรับปรุงพื้นสนามกีฬา เช่นสนามเทนนิส บาสเกตบอล พิกเกิลบอล ฟุตซอล แบดมินตัน แล้วก็วอลเลย์บอล ทางเรายินดีนะครับ ทางเรายินดีที่จะเอ่อเข้าไป survey ฟรีด้วย สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ ขอบพระคุณครับ